สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาสอนนะฮะการเพิ่มนะฮะ เอ็ม ที โฟร์ ขึ้นนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ ก็คือปกติแล้วนะครับเพื่อนๆ เราทุกคนเนี่ยก็จะมีหลายบัญชีใช่ไหมครับ แต่ไอตัวเนี้ยนะครับ เอ็ม ที โฟร์ ตัวเนี้ยเราจะมีแค่ตัวเดียว ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนการเพิ่มนะฮะ เอ็ม ที โฟร์ ให้มี สอง ตัว ซึ่งจริงก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ โคตรง่ายเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราเข้าไปที่ This พี ซี ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้เห็นไหมที่ผมเอาเมาส์ชี้นะ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะฮะ แล้วเราก็เข้ามาที่ Drive C นะฮะเพื่อนๆ Drive C ตรงนี้นะฮะ Drive C ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วเราก็เข้าไปที่นะฮะ เดี๋ยวผมซูมก่อน เอ็กซ์ แปดสิบหก Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก นะฮะ หรือคูณ แปดสิบหก ตัวนี้นะฮะเพื่อนๆ ดับเบิลคลิกเข้าไป พอเราดับเบิลคลิกเข้าไปเสร็จเราจะเจอไฟล์นะฮะหลายตัวนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นที่เราจะใช้คือไฟล์คำว่า เอ็ม ที เอ่อ ซี เอ็กซ์ เอ็ม นะ Direct เอ็ม ที โฟร์ Terminal ตรงนี้นะฮะ เราจะคลิกขวา คลิกขวาแล้วเราก็ Copy นะฮะ Copy เลย ง่ายๆเลย Copy เสร็จแล้วเราหาพื้นที่ว่างนะฮะ หาพื้นที่ว่าง หาพื้นที่ว่างเสร็จปุ๊บเราก็คลิกขวาวาง คลิกขวาแล้วก็วางเลย พอวางเสร็จปุ๊บ มันจะมีไฟล์สองไฟล์เป็นไฟล์ Copy นะฮะ ผมจะตั้งชื่อตรงนี้ใหม่ เป็น Terminal นะฮะ สอง อ่า พอเราทำเรียบร้อยนะเพื่อนๆ เราจะดับเบิลคลิกเข้าไปในที่เราสร้างใหม่ที่ Copy มาเมื่อกี้นะครับ Copy เข้ามา เสร็จแล้วปุ๊บ เราจะเจอหน้าจออย่างนี้ เราจะเจอหน้าจออย่างนี้ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวให้เห็นตรงนี้ด้วย อ่า หน้าจอนี้ ให้เราไปคลิกตรงคำว่า Terminal นะฮะ Terminal ที่นะครับ เขียนว่าเป็นแอปพลิเคชัน เห็นไหมครับ อุ้ยขอโทษที ที่เขียนว่าแอปพลิเคชันนะฮะ ตรงนี้นะฮะ เราก็จะคลิกขวา แล้วก็เขียนคำว่า create shortcut ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมดู อ่า เห็น เห็นไหมฮะ ตรงนี้ create shortcut นะ เราเรากดไป พอเรา create shortcut ขึ้นไปปุ๊บ มันก็จะมีไฟล์ใหม่ขึ้นมาเรียกว่า shortcut ตรงนี้ เห็นไหมเพื่อนเห็นไหมฮะ พอ shortcut ตรงนี้เสร็จปุ๊บ นะครับ เราจะเอาเมาส์คลิก และดึงมาไว้ที่หน้าจอเดสก์ท็อปเลย ปั้ง พอวางเสร็จเห็นไหมฮะเพื่อนๆว่า อันนี้เป็นสีเขียว อันที่เรา อัน อัน อันต้นฉบับ อันนี้เป็นอัน อันที่สองที่เราทำมา เขาจะยัง เขาจะยังไม่มีไอคอนนะฮะ สีเขียว เราจะใส่ไอคอน โดยเราจะคลิกขวานะ คลิกขวาตรงนี้ก่อน หรือใครบางคนจำได้ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ แต่ผมอยากเปลี่ยนให้มันสวยก็คือคลิกขวา แล้วเข้าไปคำว่า property ตรงนี้นะฮะ property ตรงนี้นะครับ แล้วไปที่คำว่า change icon ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ change icon พอ change icon เสร็จเราก็ต้องไปที่ browse นะ browse เพื่อเรียกไฟล์เข้ามา เราก็เข้าไปที่ drive C เหมือนเดิม drive C เอ็กซ์ แปดหก Terminal สอง แล้วเข้าไปเลือกตรงนี้นะฮะ นี่นี่สำคัญ ที่เขียนคำว่าไอคอนเห็นไหมเขียนว่าไอคอนเป็นสีเขียว เราคลิกเขาเสร็จเรามาคำว่า Open ตรงนี้นะฮะ เราคำว่า Open ตรงนี้นะครับ พอ Open เสร็จปุ๊บ เราจะมากดคำว่าโอเคตรงนี้ แล้วกดคำว่าโอเคอีกทีหนึ่งไอคอนก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวทันที อ่า อันนี้จบขั้นตอนของการ Copy นะฮะ Copy ขึ้นมาอีกอันหนึ่งอ่าถ้ามาเขียนคู่กันไว้นี้ ตรงนี้ยังไม่มีเปลี่ยนชื่อนะฮะ เราก็เปลี่ยนชื่อเขาสักก็ได้ เป็น Terminal Terminal สองนะฮะ Terminal สอง ที่เราตั้งค่าเมื่อกี้ หรือใครบอกว่าจะเป็น Terminal สอง แล้วใส่เลข เอ็ม ที โฟร์ ที่เป็นบัญชีการเทรดของเราก็ได้ เรามี สาม บัญชีจากการทำ ซี เอ็กซ์ เอ็ม ใช่ไหมครับ เราก็มาใส่ อันนี้เป็นอาจจะเป็นบัญชีที่ หนึ่ง อันนี้เป็นบัญชีที่ สอง ก็ได้นะก็ได้ แล้วก็เอาเครื่องมือมาใส่เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลย แต่อันนี้ผมจะทำเป็นคลิปสำหรับสอนในเรื่องของการทำเขาเรียกว่าเป็นขึ้นมาอีกอันหนึ่งเป็นอีกอันหนึ่งก็เป็น สอง อันเห็นไหมหน้าจอเดสก์ท็อปเดี๋ยวปิดก่อน หน้าจอเดสก์ท็อปเราก็จะมี สอง อัน ส่วนการใส่เครื่องมือนะใส่เครื่องมือผมได้สอนไปแล้วในคลิปก่อน ก็ไปสามารถเรียนรู้ตรงนั้นได้เลยนะครับ เรียนรู้ตรงนั้นได้เลยนะครับ โอเค วันนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ